กล้อง
น้าน้องไม่คัน
ออกได้บ่
สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องที่ทุกท่านเนาะตอนนี้ข้อยก็อยู่หน้าดงพี่น้อง อยู่หน้าดงมาลิ่นหน้าเนาะหน้าไม่เท่ามื้อนี้นะ อยู่หน้าดงมาพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยมา ครอบครัวมาครบมื้อนี้ฮะ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ยมืด
หนูนะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเนาะตอนนี้ก็กำลังกินข้าวเช้าพี่น้อง
ใช้กับทำไฟปิ้ง เนาะ ข้าวปลา แต่ตอนนะ
มากินข้าวนะ
นี่เหรอ
สวัสดีไหม
ปิ้งอยู่ให้นะ
สบายดีอยู่นะสบายดีเนาะ
สบายดีค่ะสิเด้อ
ไปว่าอยู่คือเสืองูอันเนี้ย
เอาธรรมชาตินะ
มีภาษาอยู่นะมันมีของกาดด้วย
อย่าไปรัดได้
เอามาจาก ไป
มีหมักมูพร้อมเนาะพี่น้องมีหมักแตงมูพร้อม
ไม่พอค่ะ
แนวกินก็มีก้อยหนังแล้วก็ ลาบซีนเนาะพี่น้อง
ใจมู
กับแก้มก็มีหมักถั่วกับหมักกระแตบพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยังวะ
ตัวแง่ตัวแง่ปลา
แง่บ่
ถั่วเฮบ่
ปลาในปลาห้องนั้นตัวแง่
บ่แซ่บ
ลูกน้ำปลาเนาะ หมูที่ค่อย
ไก่ไม่หัว
ยับเข้ามาไม่ปะ
มะพร้าวมันบ่แต่งหน้า
ไปแล้วนะชดแล้ว
หัวก็ยังไม่มี
ธรรมชาติแล้ว งาม เนาะแกง
แต่เราเป็นว่าสาวมัน
มื้อกินหมูนั่น
บอกว่า เหล่บอกว่า
อันนี้ก็แม่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่แล้วก็น้องสาวแล้วก็ป้า แล้วก็อ้ายเนาะ อันนี้ก็ป้า อันนี้ก็เมียพี่น้องเลย อันนี้จะปุ้งนางเอกปุ้งเฮานั่นเองพี่น้อง
เชื่อมันพุ่งแน่เชื่อ
อ้วนอ้วน เรื่องดี เรื่องดีได้อ้วน
ลุงอันนี้ก็พอบุญลายพี่ดอก
สมมุติว่าสิเข้ากล้องนี่ก็ใส่เสื้องามมา
งามแล้วหั่นก็ได้ มาให้มาหน้าเห็นเนาะ
ปลาวะ
อืม
ปลาวะ
มานั่นนะเรื่องที่เขา
ข่าวมันยังเฮือนเนาะเห็นบ่เฮือน
ตอนนี้กับพี่น้องกำลังพากันกินข้าวเช้าอยู่เนาะพี่น้องปั้นข้าวเช้าแต่ว่าก็บ่เช้าปานใดพี่น้องเอ้ยสวยแล้วล่ะเนาะ 10 โมงได้เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้อง
ปีเหรอวะ
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวประมาณตอนเที่ยงๆนี่เฮาก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเพราะว่าเพิ่นสิลงเอาปลามาก้อยเพิ่นว่าอันใดที่ออกมาให้มาหน้าก็เพิ่นดุดนาพร้อมเนาะพี่น้องสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า
อันโง่เรามา
หัวหน้าหัวตาคือ
กูยังกินลืมมาเขาแล้วอยู่แล้วเลยพอมึงยังอยู่ทงกูยังนอนเคยนะล่มกับแม่เจ็บก็เจ็บถึงแม่ตายก็ตายเจ็บหูเลย
ยังสีชมพูอยู่เนาะ
บ่ได้อันเมามือเป็นจับคนนะผมนะ
บ่ไหวได้แล้ว
คนเมาหลายเป็นจับคนป่ะคือชาวเตือนกำทำกำยังอุกทึกว่าจันโนเห็นไม่ชาวเตือน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงกันนะ
ว่านี่เราบ่เทียน
ไข่พร้อม
ล่างคักแล้วบ่
ตกงาไว้ฮักติ
ดีป่ะ
อืม
มาอีกแล้วมืออีกแล้ว
น้องบ่มีเดี๋ยวนี้
เจ้าได้บ่มี
สัญญาณบ่ค่อยแห้งอยู่นะ
บ่แม่นได้ไป
เอาเอา
กินเหล้าเลย
แซ่บน้องแซ่บบ่
เฮ้ยไอ้เหล้าก่อน
เอาละท่านกินข้าวเช้าบ่
กินแล้ว
อืม
เรากินน้ำหนักกันคุณกินก็หนังนะ
ก็หนังเลยก็หนัง
ขึ้นมาน่ะแม่โอ้ยผมบอกตะกี้นะคือนั่นแท้บอก
นะมาคุยพี่คุยลูกสาว
ขึ้นมาพี่
มีได้โปรด
ไม่ว่าอยากเป็นลูกเขยเพิ่น
ขึ้นมาพี่
โสดบ่นะ
ปวดเนาะ
โอ้ยเจ้าไปน้องเคยเด้อ
อืม
อ่า
ฮะ
ขึ้นมาเองหน่อยแล้วอ่ะ
แล้วผู้สาวก็บ่มาบัดมาได้โดด
อืม
ในความข่อยเว้าอีหลีอ่ะ โอ้โหน่ะนี่
เออเปิดขึ้นให้เบิ่ง
สองช้อนพู เนาะ
แล่ๆเราผ้าเหลืองให้ไงดิ
ถ้าเราผ่าเหลืองมืดมืดมืดตื่มแล้วก็
เปลี่ยนมือฝน
มาเต้นยังแจ็คกูปี กูอยากมันรุด
<laughs> มัดดีๆเด้อเนาะ
เป็นอะไรใช่
เฮ้า หืม
คือไม่เส้นขี้ใช่ไหมป้าปนบ่
เออ
เลือดคนบ่
อีใต้ อีใต้กะอุ้มลูกเจ๊แต่กะเต้นลงลงลง
หนังเกวะ อ้าวสินเฮียเขาอ่ะ
โอ้เมาเว่าใช้ชู้ใช้ชับเมาต่ำเลยหมด
โอ้โหอยู่ว่าสิพ่อนเพลงแดนยังนุ่งส่งเฮาไป
เออ ลูกของยัง
พ่อนเต็มที่มันนะ
เออสินมื้อนี้ก็เนาะทางศกอยู่
เพิ่นจะไฟไปเหยียบเพื่อนได้บุญ
ส่งยังอยู่
เอากลัวไปว่าทายทอด
ฉันก็ฉัน
ย่างค่ะ
คือโทรทัศน์ตำรวจชิเล่นทำบ่
อืม
ตำรวจวะ เหรอ
แล้วอ่ะ
ยังมาได้ไหมออกมาเลย กินต้มหมู อืมนี่ใส่โอเค อืม อืม
เย็นแค่
จงไม่พอจงมือได้ทางให้ของเราน่ะ
ตรงยังนะ
ไปหลัง
ให้บอกนะลงนะโอ้จะช่างว่าเลย
ต้องจงไว้ให้เราไง
เออ
โอ้ยแซ่บเนาะสีมือสะปาน
แล้วสิให้ตื้มมัน
เด้อเด้อ
หยาบ
ก้อยนางแซ่บพี่น้องเอ้ย จนตักเพิ่ม สีมือน้องสาวหล่าเนาะแซ่บขนาดพุ่นน่ะ
ก้อยหนังหมูสิ
อืม
มาเลย กินน้ำไหม
มาพี่ก่อน
เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย
กินน้ำไหม
มื้อนี้เพิ่นก็สิยึดกล้องเนาะพี่น้อง
ไปวัด
ยึดกล้อง
แต่งหน้า
เป็นนางเอก
ถามเบิ่งได้เด้
มือหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องติดตามเบิ่งได้เนาะ
ข้าพเจ้าสิลงป่า
สอง สองนางเอกสองคนเฮามื้อนั้นแหละเนาะพี่น้องที่รีวิวกินแตงโมน่ะเนาะพี่น้อง
นางเอกก็รอแค่น้องกับผู้ชายชายแหละ
เออ
สามารถจะมี ย่างไป
แก้ถิ่นน้ำมือ
ใช่อยู่ แค่เฮียน้ำหมอ
บ่โมนอกกัน
คือบังมัมเนาะ
ฮะ
มือสาวคอนเลิกมานั่นมีแต่คนเมาเนาะมายิงกันเนาะ
จะว่าร้อยล้านจ้ะ
เมาแล้วบ่
บ่จักมันเป็นอะไรวะ
มันเป็นอะไรกินบ่อั้น
เฮารอกินบ่ได้เลย
เป็นอะไร
บ่ กินอยู่หักแต่เก่าบ่เคยเมา
แต่คือว่ายังหลายจะได้ข่อยบ่
แต่เขา
ในนี่นะ
เช้าอยู่บ่เฮีย
บัวส่งผัวมึงนั่นมุนโทก้นขาวแน่เขาอ่ะลงบ่ เย็นบ่เย็นพากันเว้าน่ะบุญเนาะ เขาก้นมันขาวสู้เขาว่ะย่าจะบอกคุณว่า
อืม
ประเทศ
โอ้
คือเมื่อยนะเขาตอนนั้นว่าจังจังว่าเขาเฮ็ดนะ
ก็ เราใช้สูตรหยังนี่ก้นขาวเนาะไปถามครีมนำเลานะ
อ่ะมันไปลงขามันซื้อ
แต่ดีแล้วคนขาวมันหักดำแต่หน้าตา
พากันทั่วอ้าวบุญแล้วเนาะคักบุญมื้อนี้ส่งมา ยายจะปากมา
แห่งเจอย่านำหน้าเลยละกันก้น
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะตอนเที่ยง พี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังกินข้าวเช้าอยู่เนาะตอนเที่ยงเพิ่นจะลงเอาปลาและ สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ สบายดีและสวัสดี
ส่งให้เจ้าได้ครับ